छाया आसमां में देखो झूमता गगन ये, है छाया आसमां
झूमे जहां
देखो झूमता गगन।
झूमे ज़मीं आसमां, मुझे छू गया है झूमता गगन ये। संग मेरे झूम ले जहां।
ค่ะ สวัสดีคุณเพื่อนนะคะ มาดามครีมกับครีมอีกรอบนึงแล้วนะคะ วันนี้ใส่ผ้ากันเปื้อนเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ผ้ากันเปื้อนทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ จากที่ ครีมก็บอกว่าจะมาทำยำแหนม จะมาทำขนมเปียกปูนหรือว่าอะไรทั้งสิ้นนะคะเพื่อนๆเพราะว่า วันนี้ครีมได้ไปซื้อเครื่องมาละ เดี๋ยวเราจะทำถั่วแปบกันแต่วันนี้นะคะ อันดับแรกนะคะ ครีมก็จะมาทำยำแหนมก่อนซึ่งยำแหนมที่ครีมได้มาเนี่ยนะคะเพื่อนๆก็คืออันนี้นะคะหนึ่งด้ามนะคะ อันนี้คือเป็นแหนมนะคะที่ครีมซื้อมาจากพี่อุสาร้องรำนะคะ ลอง search เป็นภาษา ไทยนะอุสาร้องรำถ้าใครอยู่เยอรมนีนะคะ ก็ติดต่อพี่เขาได้นะคะ พี่ขายถูกมากเพื่อนๆนะคะ แล้วก็รสชาติแบบว่าอร่อยมากไม่น่าเชื่อนะคะเพื่อนๆนะคะ ยังไงก็ลองมาทำยำแหนมกัน ซึ่งของครีมวันนี้นะคะเพื่อนๆยำแหนมเป็นที่แบบว่าสูตรง่ายๆที่ใครก็ทำได้ ครีมทำได้คุณก็ทำได้นะคะเพื่อนๆนะคะโอเคนะคะเพื่อนๆขอมัดผมนิดนึงเพราะว่าทำข้าวก็ต้องมัดผมตัดลงตัดอะไรเพื่อเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆเนาะโอเคนะคะส่วนประกอบของครีมไม่มีอะไรมากไม่มีอะไรมากๆเพื่อนๆครีมทำได้คุณก็ทำได้ยำแหนมอยู่ต่างประเทศอร่อยมากๆอร่อยเวอร์แต่ว่า ถ้าใครไม่รับทานดิบครีมให้แนะนำเอาไปนึ่งสักนิดนึงก็ได้นะคะเพื่อนๆนะคะเอาไปนึ่งสักประมาณในหม้อเดือดประมาณสัก5 นาทีเนาะนะคะแล้วก็หั่นออกมาค่ะครีมหั่นแหนมออกมานะคะเพื่อนๆเป็นในลักษณะนี้นะคะเห็นไหมเป็นแหนมที่หั่นออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆแล้วก็ส่วนประกอบของครีมนะคะครีมจะทำน้ำยำไว้แล้วจะโชว์ยังไงดีล่ะนะคะเดี๋ยวครีมโชว์ในแนวตั้งนะคะเดี๋ยวอีกรอบหนึ่งเนาะแล้วก็มี ให้ดูอะไรคะก็คืออันนี้ก็เป็นมะเขือเทศกับหอมแขกนะคะแล้วก็ ผักชีค่ะ ง่ายมากอุ้ยมาดามทำไมยำแหนมไปทำง่ายมากล่ะเพราะว่าเราทำน้ำยำไปเรียบร้อยแล้วน้ำยำก็มี มะนาวน้ำปลาผงปรุงรสนะคะหรือว่า ใส่น้ำมะนาวน้ำปลาผงปรุงรสน้ำตาลแค่นี้นะเพื่อนๆแล้วก็พริกแล้วก็กระเทียมนะคะถ้าใครชอบเผ็ดมากก็ใส่มากถ้าใครชอบเผ็ดน้อยก็ใส่น้อยนะคะแต่ว่าของครีมเนี่ยครีมเน้นเผ็ดนะคะฉะนั้นก็เพื่อนๆก็ต้องแบบว่าทานเผ็ดก็ เอาไปปรับใช้กันนะเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ปั่นนะคะครีมจะปั่นด้วยเครื่องปั่น แต่ว่าถ้าใครอยากจะตำก็ได้ แต่ตำก็จะหอมกว่า แต่ว่าถ้าแม่ครีมรู้แบบว่าครีมใช้เครื่องปั่นปั่นพริกเนี่ย oh my goodness นะคะ บ้านแตกค่ะ เพราะว่าเราเป็นคนไทยเราต้องใช้ครกแต่ว่ามาดามอยู่ต่างประเทศนะคะเพื่อนๆยังไงก็ให้อภัยมาดามด้วยนะ <laughs> โอเคนะคะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนประกอบกันวิธีการทำทำง่ายๆนะคะ มาดามไม่บอกไม่สอนวิธีการทำน้ำยำเนาะเพื่อนๆก็ทำได้แต่ว่าอันนี้เอาแบบเอาสนุกเอาม่วนๆนะคะเดี๋ยวมาเมาท์มอยกันค่ะเพื่อนๆนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวไปดูวิธีการทำเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีการทำเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ ค่ะนะคะเพื่อนๆนะคะ มาดามก็มีเครื่องครบแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มยำแหนมกันเลยนะคะเพื่อนๆแต่ว่าก่อนที่เราจะยำแหนมเนี่ยนะคะ มาดามขอเมาท์มอยนิดนึงขอเมาท์มอยนิดนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่ขิงด้วยใช่ไหมเพื่อนๆแต่ว่าดูการทำนะคะ ดูขิงของเขาเขาจะเขียนว่า bio นะคะเห็นไหมคะหมายความว่าเป็นขิงออร์แกนิกนะคะเพื่อนๆซึ่งต่างประเทศเนี่ยเกษตรอินทรีย์ที่ต่างประเทศเนี่ยตอนนี้กำลังบูมมากเพื่อนๆนะคะ คือชาวต่างชาติชอบมากอะไรที่มันเป็นธรรมชาติเป็นเกษตรอินทรีย์ ไม่ใช้สารไม่ใช่สารเคมีหรือใช้ปุ๋ยจากทางวิทยาศาสตร์นะคะ ก็คือลักษณะนี้คือถือว่า popular มากในต่างประเทศนะซึ่งวันนี้นะคะมาดามก็ได้ผักชีมาเพื่อนๆ ซึ่งดูผักชีนะคะจะเป็นในลักษณะที่แบบว่าแกนๆหน่อยนะคะ ไม่ค่อยจะดูสดนะคะ แต่ว่าอันนี้เขาปลูกในโรงนะคะปลูกในโรงเลย แล้วก็เขาใช้แค่ปุ๋ยธรรมชาติหมักแล้วเขาก็ไม่ได้ใส่ยานะคะ ซึ่งมันดีกับสุขภาพมาก ดีกว่าสุขภาพจริงๆเพื่อนๆนะคะ มาดาม confirm ว่าเราจะต้องกลับคืนสู่ธรรมชาติในความคิดของมาดามเนาะใครจะว่ายังไงก็ช่างนะคะแล้วก็อันนี้นะคะก็เป็นว่านหางจระเข้นะคะเพื่อนๆซึ่งว่านหางจระเข้นี้นะคะก็ เป็นนาทัวเหมือนเป็นเกษตรอินทรีย์เหมือนกันนะคะเพื่อนๆซึ่งมาดามก็จะใช้อะไรที่มันเป็นลักษณะเป็นออร์แกนิกนะคะเป็นเกษตรอินทรีย์ซะส่วนมากนะคะซึ่งบางอันเราก็ใช้ไม่ได้อย่างเนื้อสัตว์เนี่ยปกติเนื้อสัตว์เนี่ยนะคะมาดามก็จะทานในลักษณะที่เป็นเนื้อสัตว์ที่เลี้ยงปล่อยอยู่แล้ว แต่ว่าบางครั้งเราก็หลีกเลี่ยงไม่ได้เนาะปกติเนี่ยเราก็จะต้องหลีกเลี่ยงอยู่แล้วนะคะเนื้อสัตว์เพราะว่าปกติเนี่ยโดยสามีมาดามก็มีปัญหาเรื่องสุขภาพฉะนั้นมาดามก็ต้องงดเนื้อสัตว์บ้างเล็กน้อยเนาะโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มโอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มยำนะคะแหนมสูตรนี้นะคะ เป็นสูตรที่มาดามชอบนะคะ สูตรใครสูตรมันบ้านใครบ้านมันนะคะ มาดามเน้นตรงนี้สักหน่อยเนาะโอเค สิ่งแรกนะที่เราจะพูดคุยกันที่มาดามบอกว่า อันนี้เป็นน้ำยำนะคะเพื่อนๆเป็นน้ำยำที่มาดามทำไว้เรียบร้อยแล้วนะเห็นไหมว่า เห็นไหมมาดามทำไว้เรียบร้อยซึ่ง มีพริกมีกระเทียมนะคะมีมะนาวนะคะมีน้ำปลานะคะมีน้ำตาลนะคะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยเพื่อนๆนะคะมันจะเก็บได้นานนะคะแล้วก็ ห้ามแล้วก็ใส่ลงไปนะเพื่อนๆได้แต่ว่าถ้าใครกลัวมันจะเสียก็ใส่น้ำมะขามเปียกแทนเพราะถ้าใส่มะนาว น้ำจิ้มเราก็จะอยู่ได้ไม่นานนะโอเคนะคะเริ่มเลยนะคะ สิ่งแรกก็คือง่ายๆนะคะเพื่อนๆถ้าใครไปกินยำแหนมแต่วันนี้มาดามไม่ได้ทำยำแหนมทอดนะคะทำยำแหนมก็ใส่แหนมลงไปค่ะเพื่อนๆนะคะง่ายๆเห็นไหม ขอให้ดูแหนมอีกทีหนึ่งได้ไหมเอาได้ค่ะโชว์นะคะแหนมนะเห็นไหม นะคะเสร็จปุ๊บ มาดามก็จะใส่เครื่องลงไปเครื่องมาดามก็มีหอมมีกะทิมีหอมมีขิงมีมะเขือเทศใส่ลงไปนะคะ เสร็จปุ๊บนะคะเราใส่น้ำยำค่ะแล้วแต่เลยนะคะเพื่อนๆว่าสูตรใครสูตรมันเนาะอันนี้มาดามก็ เอาไปปั่นนะคะ สองอุ้ยน้ำลายสอเพื่อนๆตายแล้วบุญบาปน้ำลายสอ น้ำลายสอมากๆทำยังไงเนี่ยคลุกไม่ต้องคลุกมากค่ะเดี๋ยวมันจะแตกนะคะ ลืมพูดไปนะคะยำแหนมนะคะมาดามได้เลยนะได้ไอเดียจากคุณจานะคะคุณจาจาเยอรมนีนะคะก็ไปติดตามคุณจาจาได้นะคะเพราะคุณจาจาทำก่อนแล้วคิมเห็นแล้วคิมก็มีแหนมอยู่พอดีเลยได้เอามาทำใส่ผักชีเยอะหน่อยนะคะมาดามชอบกินผักชีเนาะแต่ว่าคนญี่ปุ่นเขาก็ไม่ชอบนะผักชีเนาะถ้าใครมีเพื่อนชาวญี่ปุ่นสามีชาวญี่ปุ่นก็บอกด้วยแล้วกันว่าคนญี่ปุ่นเขาไม่ทานผักชีเพราะอะไรนะมาดามก็อยากรู้นะคะช่วยคอมเมนต์มาหน่อยโอเคนะคะก็จะเห็นได้ว่า นะคะก็ จะพอดีแต่มาดามขอใส่น้ำไปนิดนึงนะคะ โอเคใส่น้ำยำให้หมดเลยค่ะนะคะ เห็นไหมเพื่อนๆง่ายไหม ง่ายเนาะแต่ว่ามันจะเหมือนผักชีเยอะไปหน่อยนะเพราะมาดามชอบนะคะเดี๋ยวเรามาจัดจานกันนะคะเพื่อนๆแล้วก็มาดามขอใส่น้ำปลานิดเดียวนะคะเพื่อนๆไม่ใส่มากนะคะ มันจะเค็มนะคะแหนมเปรี้ยวอยู่แล้วนะคะเพื่อนๆโอเคค่ะนะคะเดี๋ยวเรามาจัดจานกันว่ายำแหนมจะเป็นยังไงค่ะ ค่ะโอเคนะคะยำแหนมสูตรมาดามครีมเสร็จแล้วนะเพื่อนๆนะคะยำแหนมสูตรนี้ทำง่ายๆนะคะใครๆก็ทำได้มาดามทำได้คุณก็ทำได้นะคะเดี๋ยวมาดามไปทานข้าวก่อนนะคะทานกับข้าวสวยร้อนๆหรือใครจะทานไปกับแกล้มก็อร่อยนักแลนะคะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ Auf Wiedersehen เช้าเช้า